คุณผู้ชมคิดว่าจะเป็นยังไงครับถ้าเราเล่นเกมยิงปืนโดยที่ไม่ reload กระสุนเลยแม้แต่นัดเดียวผมจะไม่ reload ผมจะไม่ reload ผมจะไม่ reload โอเค <laughs> โอ้ยกระบอกนี้เหลือสี่นัดไม่ได้ดิไม่ได้ฮะสี่นัดจะไปยิงใครตายเนี่ยโอเค มาแล้วอันนี้มีสิบสองว่ะ อ้าหมดหมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว <laughs> เก็บปืนว่ายากแล้วต้องลุ้นอีกว่าปืนมีกระสุนหรือเปล่า เอาเก็บลูกซองชาวบ้านมาใช้ก็ได้วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตาย กระสุนหมดก็ต่อยเอาต่อยเอาเออ เออ เออนี่แหละ sniper เหลือนัดเดียว sniper เหลือนัดเดียวขอยิงหน่อย อ้าว สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Blood Strike ซึ่งผมได้รับภารกิจพิเศษมานั่นก็คือ Challenge No Reload นั่นก็หมายความว่าผมจะต้องเล่นโดยที่ไม่ reload เลยแม้แต่ครั้งเดียวถ้ากระสุนหมดผมก็ต้องหาปืนใหม่อย่างเดียวเลยโอ้โหโคตรท้าทายเดี๋ยวมาลุ้นกันครับถ้าไม่ reload เลยเนี่ยจะมีโอกาสได้แชมป์หรือเปล่าและตอนนี้ในเกมเขามีอัปเดตกิจกรรมวันฮาโลวีนอยู่ด้วยนะฮะอย่างแรกแนะนำให้เข้ามาดูตรงนี้ก่อนเลยฮะ Trick or Treat นี่ฮะเราสามารถเข้ามาสุ่ม skin สุด Exclusive ได้ฟรีกว่าสามร้อยครั้งเลยนะครับถ้าไฮไลท์ก็จะเป็น skin ตัวละครตัวนี้เลยฮะ skin ปืนลูกซองเป็นฟักทองครับ <laughs> มี emote พิเศษด้วยเสียงฟักทองอ่ะเคาะดูลูกนี้สุกหรือยังอ่ะสุกแล้วเอามาเสียบหัว <laughs> บ้าบอมากแต่รู้สึกว่าวันที่ผมอัดอยู่เนี่ยไอเทมยังเข้ามาไม่หมดนะครับเดี๋ยวมันจะมีเคียวนักเก็บเกี่ยวอะไรเข้ามาอีกโคตรเท่เลยแล้วก็มีอัปเดตแผนที่ใหม่ด้วยนะครับเป็นด่านกลางคืนต้อนรับวันฮาโลวีนแล้วก็มีโหมดใหม่ฮะเป็นโหมดหัวโตยิ่งเรายิงศัตรูได้หัวเราจะโตขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอ้โหหัวมันโตขนาดนั้นเลยล่ะ <laughs> พูดถึงก็มาจัดกันเลยฮะโหมดหัวโตเป็นโหมดจำกัดเวลาด้วยนะครับใครอยากสนุกในกิจกรรมฮาโลวีนแบบนี้ต้องรีบเข้ามาเล่นนะฮะ เลือกตัวละครกันก่อนเลยผมจะเอาเป็นตัวรันแล้วกันนะครับไป แต่ละตัว skill ก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับสำหรับตัวละครในเกม Blood Strike ผมเล่นอาก้าแล้วกันนะตื่นเต้นโว้ย โอ้นี่ไงโหมดหัวฟักทองไงโหมดหัวโตเนี่ย คือเราสามารถดูได้ที่ซ้ายบนนะครับว่าตอนนี้ขนาดหัวของเราเนี่ยใหญ่เท่าไหร่แล้วอันนี้เป็นขนาดปกตินะฮะ จะใหญ่ได้กว่านี้อีกสามเท่ามาดูกันว่า Challenge No Reload เนี่ยจะทำให้ผม หัวโตขนาดสุดได้เท่าไหร่นะฮะ นี่ไง ต้องใช้กระสุนทุกนัดอย่างมีค่านะฮะ เหลือยี่สิบแปดนัดว่ะ โอ้โห ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย มาดิ ไปอีกหนึ่งครับเปลี่ยนปืน เฮ้ยปืนนี้กระสุนหมดปืนนี้กระสุนหมดไอ้บ้าต้องหาปืนอื่นมาแล้ว นี่ไงเปลี่ยนปืนโอเค มาดิเปลี่ยนปืนอีกโอ้โหนี่แหละ no reload ไปแล้วเปลี่ยนปืนเรื่อยๆเลยเนี่ย อุ้ยตอนนี้หัวเราโตสุดแล้วดิอันดับสามแล้วหัวเราใหญ่มาก โอ้ยไปสองโอ้โห มันซ้อนสามไม่บ้าตำรวจจับนะเนี่ย อุตส่าห์ยิงไปสองแล้วคิดว่าจะหมดแล้ว ดันซ้อนสามซะอีกมัวแต่ยิงครับไม่ได้ชื่นชมด่านเลยอันนี้คือด่านกลางคืนนะฮะของด่านโกดังร้าง ไม่ใช่ดิอันนี้ด่านป่ากลางเมือง โอเค เอาปืนมาลูกซองเหลือสามนัดครับต้องอ้อมหลัง ปั๊บนี่แหละนัดเดียวตายไป เออปาดเรียบโอเคอุ้ยอันนี้เหลือสองนัดไม่ได้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> ต้องเก็บปืนแล้วถอยไอ้บ้า เฮ้ย ตามหลังมาเหรอตามหลังเหรอ เหลือสามสิบหกครับอาก้า โอ้โหเอาปืนมาโอเคนี่แหละ ว้าวโอ้โห แพ้ลูกซองจริงๆว่ะระยะใกล้เนี่ยศัตรูนำอยู่นิดนึง เรายังตีตื้นได้ครับ ได้แชมป์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าผมจะยิงให้ได้มากที่สุดแล้วกัน ไป ไป โอ้โห มาข้างหลังอีกข้างบนนี่เดือดมากเลย ไปตังไอวอ กำบังแตก เหลือยี่สิบห้านัดแล้วเนี่ย โอเคเอาปืนมา ปืนอะไรเนี่ยอุ้ยปืนสวยปะ สวยนะเนี่ยกระบอกเนี้ย เฮ้ยกระสุนหมดนะ ถอยแล้วถอยไปหาปืนก่อนผมจะไม่ reload เลยนะผมจะใช้ปืนหลักปืนเดียวนะครับ อุ้ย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 ไอ้บ้าเอ้ยกระบอกนี้ก็หมดหมดทุกกระบอกเลย โอเคเอาปืนมา เฮ้ยกระบอกนี้ก็เหลือนัดเดียวไอ้บ้าต้องหาปืนก่อนโอ้เขาเขาไปยิงกันที่ไหนเนี่ยไม่เห็นปืนตกเลย โอเค โอเควิ่ง อ้าหมดอีกแล้ว เขาไม่ reload กันเลยเลยเนี่ย ว้าย ไอ้บ้าเอ้ยหมดทุกกระบอกไม่เหลือสักหยดไอ้บ้ายิงไม่ออกสักนัด ผมจะไม่ reload ผมจะไม่ reload ผมจะไม่ reload โอเค เอาอะไรมารอดวะเนี่ยวิ่งหาปืนอย่างเดียวเนี่ย โอเคไปหนึ่ง ไปฮะยิ่งเราหัวโตเนี่ยเราก็จะยิงโดนยิงง่ายขึ้นนะครับเพราะ อืม หัวเราใหญ่ไง เป้าเราใหญ่ขึ้นนะครับคือยิ่งฆ่าได้ยิ่งอันตรายอ่ะเว้ย โอเคต้องไปใกล้ๆต้องไปใกล้ๆไปใกล้ๆ โอเคเอาปืนมา โอ้ยไม่ได้ห้าม reload ห้าม reload เปลี่ยนปืนโอเค ลูกซองห้านัดว่ะ หมดกระสุนหมดว้ายว้ายโอ้ยรอดมาได้ไงวะเนี่ย รอดมาได้ยังไง ห้าม reload ห้าม reload ต้องเปลี่ยนปืนไปสลับปืนไป ว้าย
Wait for me to reload.
ห้าม reload โอเค ไอ้บ้านี่ก็ศูนย์นัด ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วโอเค ได้ปืนปุ๊บตายปั๊บเลยจะเอาเวลาไหนไปยิงเนี่ยหาปืนอย่างเดียวเลย เฮ้ยแต่ผมยิงไปยี่สิบตัวน่ะโอ้โหนี่ขนาด no reload นะเนี่ยวิ่งวิ่งหาปืนทั้งเกมก่อนไปเล่นต่อขอแวะมาสุ่มกาชาฟรีแป๊บหนึ่งนะครับไปเปิดไปเลยสิบอัน ติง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  ได้อะไรบ้าง โอ้โห ขอแบบแจมแจมเฮ้ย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 รางวัลพิเศษว่ะเมื่อกี้ได้ตั๋วกาชาฟรีนะฮะมาสุ่มฟรีตรงนี้อีกรอบหนึ่งนี่เรียกได้ว่าลงทุนแบบต่อเนื่อง ไป ปืดอุ้ยอุ้ยอุ้ยสีฟ้าว่ะปัง คิดเวกเตอร์ ส่วนรอบนี้ผมเล่นตัวละครเดิมแล้วกันนะครับเนี่ยติดใจสาวน้อยน่ารักนะฮะแล้วก็ รอบนี้เรามาด่านโกดังร้าง ผมจะเล่น sniper แล้วกันนะครับเพราะว่าด่านมันค่อนข้างไกลยิง snipe น่าจะสนุกนะฮะโอ้ยปืนอะไรเนี่ย โอ้โหพระเจ้าช่วยปืนใหญ่มาก ว้าวพี่ไปเอาของใหญ่ขนาดนี้มาจากไหนครับ เอาเอา <laughs> เปลี่ยนไปถืออาก้าซะงั้น ว้าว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  โดน อู้ โอ้โหกระสุนหมดพอดีเอาปืนมา เหลือเก้านัดกระบอกนี้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนโอเค นี่ไงเหลือยี่สิบกระบอกนี้เหลือยี่สิบ ว้าวว้าวข้างล่างข้างล่างระวังนะอยู่ข้างล่าง โว้ยกระสุนหมดกระสุนหมด ไม่ได้ไม่ได้ห้าม reload เอาปืนมาไว้
Wait for me to reload.
โอ้โหกระบอกนี้ก็หมด <laughs> หมดทุกกระบอกเลยที่ผืนน่ะ แล้วจะให้ผมไปเก็บอะไรพี่ยังไม่ได้ดูด่านเลยเขาตกแต่งมาสวยด้วยเหมาะสำหรับช่วงเทศกาลเทศกาลเทศกาลเอาปืนมา โอ้ยกระบอกนี้เหลือสี่นัดไม่ได้ดิไม่ได้ฮะสี่นัดจะไปยิงใครตายเนี่ยโอเค มาแล้วอันนี้มีสิบสองว่ะ อ้าวหมดหมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว <laughs> เก็บปืนว่ายากแล้ว ต้องลุ้นอีกว่าปืนมีกระสุนหรือเปล่า
Target location.
นี่ไงเต็มหัว เต็มหัว โอเค โอเค เหลือสองนัดครับต้องหาปืนเปลี่ยนแล้ว ขโมยเหรอเอาตายแล้วโอเคขอปืนแล้วกัน เฮ้ยมันตั้งหมอกเฉยเลยเหลือเก้านัดเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ทันอ้าหมดแล้วหมดแล้ว
Wait for me to reload. Come to my
โอเค อันนี้เหลือสิบเอ็ดนัดว่ะได้ปะเนี่ยสิบเอ็ดนัด เอ้ยไม่ได้หมดแล้ว <laughs> ยากมากเลยครับ เอาโอเคสวยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย โอเคเอาปืนมา อันนี้ลูกซองสิบสองนัดว่ะ เออ มาเด้ เหลือสามนัด โอเคหมดพอดีเอาปืนมา ลูกซองนี่กระสุนจุใจมากเลยสิบหกนัดเนี่ย ว้าวหลบแล้ว โอ้โหมันรู้มันรู้ว่าเราอ้อม
Enemy hit.
ลบลบลบ วู้เอาปืนมา ไอ้บ้าไม่มีกระสุนนี่ครับไม่อยู่แล้ว
Come to my defense.
โอ้อะไรล่ะหนีไปไหนหนีไปไหน อันนี้เต็มแม็กเลยห้าสิบนัดครับ ไป โอ้ไม่ได้วะ ฮู้ อุ้ยมัน มันจัดเลย
Go.
ไปหนึ่ง
Reloading.
ทางยาวแบบนี้สไนชอบเลยเนี่ย สวยเพื่อนเอาปืนมา
Enemy hit.
อุ้ยได้หนึ่งว้าย
Watch out.
เฮ้ย นี่ไงก็ว่าทำไมเพื่อนตายอุ้ยอาก้าอาก้าคนนี้สวยมากครับ วู้โอ้ยไม่ได้ กระสุนหมดอะหมดไม่หมดไม่รู้เมื่อกี้แต่ว่า <laughs> ยิงตัวหนึ่งนี่อยากเปลี่ยนปืนแล้วเว้ย โอ้โห โอ้โหมันมาข้างหลังได้ไง ไป ในห้องนี้มีแต่คนปืนสวยครับ เฮ้ย อะไรเราวิ่งวนทำไม นี่ไง
Wait for me to reload.
เฮ้ยอันนี้ไม่มีกระสุนอันนี้ไม่มีกระสุน โอ้แพ้อีกแล้วแพ้ไปสองคะแนนเองอุ้ยแต่รอบนี้ได้ เอ็ม วี พี ครับยิงไปยี่สิบสองตัวเอาวะโนรีโหลดวะตึงเปี้ยเลยตานี้อย่างเข้ม เอาละฮะคุณผู้ชม เมื่อกี้ถือว่าวอร์มมือในโหมดหัวโตนะครับ challenge no reload มันต้อง battle royale นะเมื่อกี้มันยังตายเกิดได้ไงแต่นี่ตายแล้วตายเลยนะครับแบบนี้น่าจะตื่นเต้นกว่านะครับกระสุนหมดก็ต้องหาใหม่เนี่ย มีทีมอื่นอยู่ด้วย หาปืนด่วนๆวู้ มาแล้วได้ปืนแล้ว ดาวหนึ่งดาวหนึ่งแต่เหลือเจ็ดนัดว่ะเพื่อนดาวตรงนู้นด้วยอ่ะเพื่อนล้มหมดเลยแต่เราเหลือเจ็ดนัด เฮ้ย ไม่ได้ต้องหาปืน ดาวหนึ่ง โอ้ยไม่ได้ต้องหาปืนห้าม reload มาแล้วเว้ย โอเคดาวอีกหนึ่งเหลือสองนัด ไอ้บ้าโอเค โอ้โหยากนะเนี่ย เฮ้ยติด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  โหต้องเก็บปืนใหม่ทุกรอบอ่ะเฮ้ยอันนี้ตื่นเต้นกว่าเยอะเลย เอามาจากไหน ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย โอ้ โอ้โหยากยากเลยอันนี้แบบตึงมือกว่าเยอะเลย โอเค อุ้ยกระสุนผมหมดอะต่อยกระสุนหมดก็ต่อยเอาต่อยเอาเออ แล้วก็เก็บปืนต่อ โอ้ยโอเคอันนี้มียี่สิบห้านัด โอเคดาว ต้องรีบซ้ำเราปืน เออ โอเคอุ้ยอันนี้ดีมีหกสิบนัด ได้ยาวๆฮะกระบอกนี้โอ้โหยากยากจัดทำไมเพื่อนไปตายอยู่ในเมืองวะน่ะทำไมไม่มาหาเราวะรีบไปช่วยแล้วกันก่อนเพื่อนจะตาย ระวังระวังเฮ้ยเพื่อนรอดเหรอโอ้สุดยอดเพื่อน เฮ้ยเราจะไปช่วยซ้ำทำไมเนี่ยเปลืองกระสุนเราเปล่าๆเก็บกระสุนไว้ดีกว่า airdrop อยู่ตรงนู้นน่ะแต่ไม่ไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งเพราะผมเปลี่ยนปืนเรื่อยๆอยู่แล้วเฮ้ยมีศัตรูมาศัตรูมา เออ <laughs> ลงมาไม่ดูอะไรเลยผมต้องเปลี่ยนปืนละ ปืนอะไรดี sniper แล้วกัน อุ้ยอ้าวเรียบร้อยดี สวยเพื่อน อุ้ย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 มีศัตรูมีศัตรูมามีศัตรูมาทางขวา สวยเพื่อนเหลือสองนัดว่ะ ผมต้องเปลี่ยนปืนอีกแล้ว ต้องหาปืนจากพื้นอีกแล้ว โอเควงบีบบนเนินเฮ้ยเพื่อนดาวเพื่อนดาวข้างบน มี sniper ยิงมี sniper ยิงว่ะ โอ้โหมันอึดจังวะ
I require assistance.
มีศัตรูมาทางนู้น เอ้าดาวว่ะ ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน คุ้มกันด้วย ด่านใหญ่ตื่นเต้นกว่าเยอะเลยครับ
You have my gratitude.
สกาเหลือสิบห้านัดโอเคเอา พี เก้าสิบ ศัตรูมาใช้แล้วกัน ผมไม่อยากขับรถเลยอะเดินเอาดีกว่ามั้งไอ้ที่ไม่อยากขึ้นรถนี่กลัวโดนดักยิงนี่แหละ โอ้ยวงเหลือนิดเดียวแล้วเหลือหกทีมครับข้างหน้ามีคน ข้างหน้ามีคนระวัง โอ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะ ผมต้องอ้อมแล้ว เก็บปืน
Wicked sick!
โอ้ยกระบอกนี้เหลือสิบห้านัดเอง เพื่อนไปดาวอยู่ข้างนอกอะ กระสุนหมดไอ้บ้าเอ้ย โอเค โอ้โหกระบอกนี้เหลือหกนัด
Hang in there!
โอ้ยยังชุบได้คนนึงศัตรูดาวอยู่ตรงนั้นครับ เดี๋ยวมันต้องมาชุบแน่เลยอะ
Using bandage.
ซ้ำก่อนดีไหม ไอ้บ้าซ้ำไม่โดนเหลือแปดนัดต้องยัดต่อต้องเปลี่ยนปืนต้องเปลี่ยนปืน โอเคกระบอกนี้หกสิบเหลือเหลือเฮ้ยสไนยิง
Reloading.
โอ้โหดาวมี sniper อยู่ โอ้โห สามสองหนึ่งมาได้เกิดใหม่ โอ้โหยากกว่าที่คิดครับยากมากผมไปลงใกล้ๆเพื่อนดีกว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว เฮ้ยใครตามหลังมาวะเสียงตัดล่ม ดาว เอาปืนมาเฮ้ยมาแล้วมาช่วยแล้ว เฮ้ยกระสุนหมด ต้องเอาหมัดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยดาวเฉยสวยเพื่อนมาช่วยต่อย โอเครับปืนนะ รับปืนอยู่ไหนอะ โอ้โห ลูกซองก็ได้วะ ไม่มีปืนกลเลยเหรอ ตอนนี้เหลือห้าทีมครับต้องไปหาปืนยาวอะ เอา Desert Eagle ใช้ดีกว่าเนาะ วิ sniper โอเคใช้ได้อันนี้ ยังพอโอเคปะ มีคนโดดหนีข้างล่าง ศัตรูอยู่ข้างล่าง ระวังมันขึ้นมานะ มันหลบมาทางขวาเมื่อกี้ครับ
Support called in. The safe zone is shifting.
โดน โอเคซ้ำก่อนเหลือสามนัดเก็บปืนกลโอ้โหคิดเวกเตอร์ไม่เอาเลยขอเสี่ยงกับ sniper สามนัดนี่แล้วกันเหลือสี่ทีมสิบสองคนครับหรือว่าเราจะไปร้านค้าเพื่อซื้อปืนก็ได้นะ ผมลืมไปเลยร้านค้าอยู่ข้างบน ไปร้านค้าไปร้านค้าซื้อปืนซื้อ loadout ก็ได้เนี่ย โอเคปืนผมลืมแต่งมาด้วยปืนธรรมดาธรรมดามาก ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
The safe zone has been
เพื่อนดันต่อดันต่อเฮ้ย sniper ยิง เพื่อนเหยียบมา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 ทางนี้ดิโอ้โห
Revival kit here.
เก็บปืนเก็บปืนไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหโอ้ยโอ้โห
Safe zone is shifting.
โอ้โห
Lost or get killed.
โดนดักหน้าโดนสไนยิงครับ โอ้โหเต็มหัวเลยร้อยสามสิบวิจะเกิดใหม่ได้ สู้ๆเพื่อน โอ้โหโดนลุมฟัน เรียบร้อยตกอันดับสามว่ะโคตรยากเลยครับ <laughs> ยากมากยิงไปสิบสามตัวฮะ มาเอาหน่อยเพื่อนตานี้สู้ๆมันจะได้สักแชมป์ไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> เอาใจช่วยผมด้วยนะฮะว่าจะได้แชมป์หรือเปล่า <laughs> มีทีมอื่นไหมเอ่ย มีไม่มีไม่รู้แต่หาปืนก่อนละกัน เอาปืนจากกล่องเอาปืนจากกล่อง เอาจริงๆเลยนะ คุณผู้ชมตานี้ผมบอกเลยผมขออนุญาตใช้สองกระบอกแล้วกันนะฮะแต่ว่าแต่ละกระบอกเนี่ยก็ magazine เดียวลองดูนะฮะว่าโกง challenge ขนาดนี้แล้วจะได้แชมป์หรือเปล่า <laughs> กระบอกเดียวไม่ไหวครับยากมากยากจริงๆ อันนี้ขอเป็นสองกระบอกแต่ว่า magazine เดียวแล้วกันนะไม่งั้นก็ได้แต่วิ่งวุ่นหาปืนเหมือนเดิมอะฮะเออกระสุนหมดเราก็ขับรถไล่ชนก็ได้ดิ <laughs> เดี๋ยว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  หลังมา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  มีศัตรูอยู่ข้างบน ไอ้บ้าเอ้ยมาจากไหนวะเร็วมากโอเคเจอละด้านหน้า ไปหนึ่ง โอเคขอบคุณมากอุ้ยปืนอะไรเนี่ยสี่สิบนัดหาปืนอีกกระบอกรอเลยโอเค เต็มเปี่ยมสอง magazine เอออย่างนี้ยังพอได้ลุ้นนะปืนเดียว magazine เดียวนี่ไม่ไหวศัตรูสี่ตัว คนหนึ่งจะไปเอา loadout อีกคนหนึ่งจะไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปคุ้มกันคนเอา loadout ก่อนเผื่อมีทีมอื่นด้วย เฮ้ยมีคนมามีคนมาเก็บ loadout บนหลังคา ระวัง โดนแล้วโดนแล้วเอาตายแล้วสวยเพื่อนนี่มันต้องมีทีมแบบนี้ คุ้มกัน support กันแบบแน่นๆว้าย ไอ้บ้า <laughs> เขามาทำอะไรตรงนี้ปืนไหนกระสุนเต็มๆเปล่า โอเคปกติที่เขาเก็บปืนต้องดูของแต่งนะแต่งดีหรือเปล่านี่ต้องดูกระสุน <laughs> reload ไม่ได้ไงเฮ้ยดูดูบอลลูนครับบอลลูนฟักทองวันฮาโลวีนอุ้ยข้างล่างนี่สวยจังเลย ดงดอกซากุระครับ ว้าวสวยมากขึ้นบอลลูนไปวู้ฮู้ บินเข้าวงฮะขี้เกียจเดิน วายเพื่อนเจอประเด็นเพื่อนเจอประเด็น มาช่วยแล้ว เอออยู่คนเดียวเหรอ อุ้ยปืนดีว่ะ วาย sniper อุ้ยสิบนัดซะด้วยกระบอกนี้วันนี้ผมจะมาทำ challenge no reload เล่นเกมโดยที่ไม่ reload แม้แต่นัดเดียวเหลือห้าทีมแล้วเนี่ยเรายังไม่เจอใครเลยเนี่ยทำไมมันเงียบเหงาขนาดนี้รอบนี้เอาแล้ว ได้ยินเสียงปืนแล้ว อ้าวได้ยินปุ๊บเพื่อนตายปั๊บเลยถอยมาถอยมาเพื่อนถอยมา เออ โอเค
Mega kill!
เปลี่ยนปืนโอเคไ อ้ sniper เรา
Using medic pack.
มี sniper สองกระบอกเลยล่ะ
Revival kit here. Taking fire!
วู้ย
Unstoppable!
เอากระสุนมา โอ้ยโอเค ไปเก็บปืน ขอปืนหน่อยครับ อะไรชุบตัวเองเหรอชุบตัวเองเหรอถอยแล้ว เฮ้ย
Healing beacon deployed.
ไอ้บ้าเอ้ยโดนลุมมันอยู่บนเนิน โดน โดนอีกตัวหนึ่ง โดน ต้องรีบซ้ำก่อนเลย เฮ้ยมีอีกทีมมาข้างๆเหรอ เฮ้ยมันขับรถมาอีกทีมขับรถมามาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
Medic needed!
มันมาแล้วว่ะ
Medic needed!
Got it.
เหลือยี่สิบนัด โอ้
Medic needed!
โห
Wicked sick!
Using a bandage.
เหลือเจ็ดนัดแล้วขอเปลี่ยนปืนก่อน
Double kill.
ไอ้บ้าเอ้ยนี่ก็ศูนย์นัด เฮ้ยศูนย์นัดหมดเลย
Triple kill.
โอ้ย
Wicked sick!
ไปเอาปืนมา
Revival kit here.
Using a bandage.
เฮ้ยด้านหน้ามีคนเกิดเหรอด้านหน้ามีคนนะ
Got it.
ดาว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  เหลือสิบสี่นัดผมต้องเปลี่ยนปืนแล้ว
Wicked sick!
อุ้ย ของดีว่ะคนนี้ปืนแต่งเต็มเลยครับของดีวงบีบแล้วครับวงบีบ เฮ้ยมันต้องออกมาจาก โอ้ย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 เกือบตายเกือบตายว้าว เฮ้ยได้แชมป์เฉยตานี่มาแบบนิ่งๆเงียบๆมาเดือดท้ายเกม สิบสาม kill ฮะรอบนี้ โอ้โหขึ้นขึ้น rank Diamond สามว่ะว้าวโคตรมันเลยแม่นึกว่าจะไม่ได้แชมป์แล้วนะวันเนี้ย โอเคครับวันนี้สนุกมากสำหรับ Blood Strike ทำ Challenge No Reload โอ้โห กดดันกดดันสุดๆกลัวว่าจะไม่ได้แชมป์สุดท้ายก็ได้อยู่แชมป์หนึ่งนะครับโอเคถ้าคุณผู้ชมอยากเล่นเกมมันๆแบบนี้สามารถไปดาวน์โหลดฟรีได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS Android แล้วก็ พี ซี ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ